โฟร์ดีบ็อกเกอร์ โฟร์ พี Gamer
อ๋อ
นิวคุง
ต้นรอ ต้นรอพลังงานนี่ว่ะ
เรียกเขาทำไมอย่าทำให้หลอนสิวะ
เรามาหาได้เราเป็นคนเอาได้
แหลกแล้วเนี่ย โด
เนี่ยโดนแก
รีบโดแบตเตอรี่ก่อนที่คุณคนอื่นจะโด
ถ้าหากว่านิวคุงมีของอยู่กับตัวเยอะจะโดนผีหลอกนะ
จริงเหรอ
มินิมินิผีอ่ะ
อืม
มันจะเป็นมือวิ่งตามพื้นแล้วมันจะมาดึงขาให้เราวิ่งเนี่ย
นิวคุงสวัสดีจ้าอันนี้นิวคุงก็แบบที่ส่องหาฐานเนี่ย
ไม่ใช่ ผี
รู้สึก
ไม่ใช่
รู้สึกอยู่ดีรู้สึกแวบไปมาแบบนี้มัน มึนๆไงไม่รู้ฮะ
ผมแลกกันเลยนะ
ทำไมผม login เอ๊ะทำไมผมเข้า
โอเค อัดใหม่ไม่แลกนะ
ไม่ทำไมเข้าเกมแล้วมันมัน
อุตตะ
ฐานเยอะจังโด
ทำไมมันเจอไม่เจอมันไม่เป็น player วะ
แมรี่ตัวเตี้ยกว่าที่คิด
เกมค้างไปละโอ้ยไอเวน
เออ
อุ้ยลืมไป
ใครอยู่ในบ้านกับผมเนี่ยคุณนิวเหรอ
ผมเองไปเถอะไปไปต่อดีกว่า
ตามที่รักตามมา
เออ
ช่วยนะจ๊ะปิด
อยู่ไหนกัน
ไปดิไปประตูมันติดอะ
เฮ้ยเดินช้าจังวะ
พระแม่
ไงหรอ
อ้าวติดติดผีติดติดอะไร
เราเป็น เราเป็นพวกเดียวกัน
ผีติด
สมน้ำหน้า
เออ
ปิดประตูไงวะปิดประตูปิดประตู
ไม่ได้อีกแล้ว
คลิกคลิกขวาแช่แล้วก็ดึง
คลิกขวา
คลิกซ้ายวะ
คลิกซ้ายคลิกขวาเออคลิกซ้ายคลิกซ้ายแช่แล้วก็ดึง
คลิกซ้ายคลิกซ้ายแช่คลิกซ้ายแช่แล้วก็ดึง
แช่แล้วลากเหรอ
อืมใช่แล้วมันจะ
อืม
เห็นมันไปแล้วเห็นมันไปแล้วมันไป
ปิดยาก ปิดยากหน่อยนะ
ติดอะไร
ผีปิดประตูไม่ได้ด้วยนะ
ยากเหลือเกิน
เออ
ช่างมันเปิดไปก็ได้ รู้สึกเล่นไม่เป็นไงไม่รู้อะ
เจออะไรเนี่ยถ่านคุณนิวเอาถ่านไหม
โอ้ย
เอาโมเยอะแล้วไม่เป็นไรหาเองได้
รักด้วยหัวใจ
หูทานเยอะมากอะ จะเยอะไป
ใช่ผมเป็นคนเอาถ่านอย่างเงี้ยแหละ
ฐานตอนนี้มีคงใช้ได้ถึงปีหน้า
โอ้โห
ประตูนี้เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้ต้องไปเอากุญแจอีกที่หนึ่ง
ทำให้สายตา ทำให้
กาม
ทำให้สายตาคม
อับอับ
ผมบอก
โด เยอะเหลือเกินทานเนี่ย เสียไปไหนเนี่ยฮัลโหล
เออพระแม่แต่ผมเป็นแบบแต่ว่าผมพอซ่อมไฟล์แล้วมันก็เข้าได้ปกติเลยนะ
อืม
เดี๋ยวแม่ลองซ่อม
เปิด
ใช
อุ้ย
่
อุ้ย
ใช่
อะไรเยอะ
เสียงโซล่าเหมือนคนโรคจิตเลย
ละเขาเรียกว่าล้างแค้น
เยอะ
หลังแขน
อ้าว อยู่ดีก็อยู่ดี
แค้นอะไรเยอะ
อยู่ดีก็วาร์ปเองเฉย
ดีมากลาก่อย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โซล่าเหมือนโลลิคอน
โซล่านิวคุงไม่ได้ทำอะไรส่งแค่เลยนะ
สวัสดีครับกับผมพัชวานะตอนนี้เราอยู่ในเกมแดมนะเข้ามาได้แล้วอยู่กับบาทหลวงที่อยู่ข้างหลังเอ้ยข้างหน้าผมนะ
อืม
นั่นใครวะ อ๋อไม่ใช่ไม่มีใคร
ใครคือบาทหลวงครับ
ผมเองครับ
เฮ้ย ไอ้ใครโอ้โห เวรที่ไหน สร้างไอ้แบบ วาร์ปเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยโอ้ย
แล้วก็ออกไปไม่ได้สิ
ไม่แบบ คิดดูติดอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆก็วาร์ปเข้าไปอยู่ในชักโครกอ่ะ
เลิศกันเลิศ
เลิศมากครับ
ผมอาจจะมาช้าหน่อยเนื่องจากอ่ะกิโบริมาแล้ว
อะไรเนี่ย
พบกันทุกคนแล้วนะครับ
เย้
เย้ไปไปชนภัยกันต่อเลย
เราเจอ
พวกเราอาจจะมาช้าช้ากันหน่อยนะเนื่องจากเจอปัญหาเข้าเกมไม่ได้นะครับผม
อ่าเข้าเกมได้สักที
ในที่สวด แล้วทำไงต่อ ค้นหาของต่อไป
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
หรือจะลงตัว
ห้องไหนเปิดได้บอกเลยนะเดี๋ยวผมจะได้เปิดดู
ห้องนี้เปิดไม่ได้หรอก
เราเจอฟักทอง
ทำทำอะไร
Golden Fuck
เออ yeah man's walk today yeah my thing is no my hair
อุ้ยสวัสดี
เฮ้ยเราเจออะไร
เกปุริ
บาทหลวงใครอ่ะ
เฮ้ยเราเจอ เราเจอกระดาษอะไรสักอย่าง
ตามเรามาในห้องลับสิเกปุริ
เฮ้ยเราเจอโค้ด
ดูดูของอันนึงเผื่อมีของ
เราเจอโค้ดอะ
สวัสดีนี่ใคร
โค้ดนี่แชมป์บาสอ่ะ แชมป์เดียวกัน
แชมป์ว่าวปะ
ทุย มองคนนี้แล้วก็
กุญแจกุญแจ
นำไปนำไป
ลัตตี้คี
สวัสดีจ้ากูปุ
ริโซล่าโซล่า
ไหนวะไหนวะ
ไหน
ยังไม่เห็นเลย
อุ้ย เชี่ย
เข้ามา
อุ้ยสวัสดี
ไปฉายไฟใส่นะ
ใครเออไม่รู้ว่าลาก่อยวิ่งแล้ว
ชาร์จอะไปไปชาร์จนานจน
เฮ้ย ใครใครเป็นบาทหลวง
ประตู
เบลลี่มันชาร์จนาน
ใครเป็นบาทหลวงนะ
คุณครูเป็น
เมื่อกี้คุณกรณ์ได้กุญแจนะหาหาห้องสิ
เดี๋ยวดิ
ลองดู
โซล่าอยู่ข้างนอกครับแป๊บนึง
แล้วทางอื่นนะ
ทางอื่นมันเชื่อมกับทางนั้นนะฮะ
ประตูนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ลองก่อน
ไม่เคยเป็นคนซ้ำ
อะไรเหรอ ซ่อนมาซ่อน
ปิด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 
เออ
เฮ้ยประตูไม่ปิดประตูไม่ปิด
ไปประตูนึงแล้วนะไปละ
อ้าว
ไปเปิดดิเปิดเปิดเปิดดิวะ
ตึ๊ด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 
วอด
ใครมีประตูใครมีกุญแจไปเปิดด้วยจ้า
ห้องนี้เปิดไม่ได้
วอด ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ห้องห้องไหนเปิดได้มั้งนะ
นิวคุงเป็นตัวไหนอะผู้หญิงเหรอ
เจคอบ
เอ้ยเราเป็นผู้หญิงนี่หว่าอ๋อ
เฮ้ยห้องนี้เปิดได้นี่ห้องน้ำ เอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำห้องเก็บของ
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
อยู่ห้องเก็บของ
เฮ้ยทานไฟฉายทานไฟฉาย
มันคือทางไหนเนี่ยผมหลงทางเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเดินไปคุณนิวเดี๋ยวก็เจอหนทางที่แสนยาวไกล
ห้องนี้เปิดไม่ได้
เจอผู้หญิงแสนผมยาวมากกว่า
โซลาจัง
มาแล้ว
มาเร็วเลย
อะไรเออ
เล่นหมด
เฮ้ย
ขั้นแรก
เห็น นั่นตัวอะไร
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมคิดเอง
กุญแจเจอกุญแจแล้ว
ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไปละบาย
นะ
อืม
อะไรอะไร
ผมเห็นพลังงานบางอย่างผมขอลาก่อน
เฮ้ยสวัสดีเกปุริ
ไหนไหนไหน
ไม่ผมหนีไปไกลแล้ว
เฮ้ยห้องเปิดได้ห้องนี้เปิดได้ห้องนี้เปิดได้
โอ้
อ่า
คือผมรู้สึกว่าผมอยู่คนเดียว
มีข่าวจะบอก
อะไรอ่ะ
ผีหลงทาง
อืม ผีหลงทาง
ช้า แมรี่ขาหักก่อนตายเหรอช้าไปไหม
เฮ้ยอะไรอะ กุญแจอีกแล้ว report key
เจอเข้าไปไข่
chicken
เอาเจอกุญแจเหมือนกัน
เอาพี่กิ๊ฟเจอ
โอ้เจ๋งกันจังเลยอะ
กุญแจ เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่เปิดได้เปิดห้องนี้
แจดีพอร์ตเคียกุญแจห้องครัว
อืม
อ่าฮะ
เฮ้ยถ่านไฟฉายเพียบเลยใครจะเอาก็เอานะ
ถ่านไฟฉายตากบ
มาเอาแล้วมาเอาแล้ว
โอ้เยี่ยมจริงด้วยใครมาเก็บเร็ว
ผมอยากไปหาไปเก็บแต่ว่าผมอยู่ไหน
อ้าวนิวคุง
จะมาเก็บแล้ว
หลงทาง
อ้าวแล้วนิวคุงไม่ได้มาด้วยเลย
ไม่ได้มาด้วย
นิว คุณนิว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นิวคุงโดนขโมย
รอก่อนอ้าววับ
เออ
เราว่าเราไปรับนิวคุงกันก่อนนะปะไปไปไป
นั่นดิรับนิวคุงแล้วให้มาเก็บไฟฉายดีกว่าเดี๋ยวไฟดับแล้วจะลำบาก
เก็บฐาน
คือผมจะไปหาแต่ว่าติดไอ้ผีนั่นแหละ
อีพี
อีผี
อีพีโซละเอาอีก
เทีย
อีผีเกฮาร์ดเหรอโอเค
อดเอ๋ว
อีผีสามตะลึง
นิวคุง
จ๋า
อยู่ไหน
ฟักทอง
นิวคุงกำลังกินฟักทอง
ฟัด
มาแล้วในที่สุด
ไป
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่
คุงเข้ามายัง
เอามาแล้ว
เอาไป
มาแล้ว แหวก
no no
ปิดปิดปิด
No
แล้วคุณครูอ่ะ
no no
คุณครูโดนโซล่าไล่อยู่เหรอ
เฮ้ยอันนี้เปิดได้อ้าวกุญแจเพียบเลย
โดนอะไร
อี
เมื่อกี้มีฆ่าใครไปบ้างนะ
ฆ่าเราอะเดเวน
กุญแจเพียบ
อ้าวนึกว่าฆ่าคุณนิว แล้วมัน
อ่า
โซล่าได้แก้แค้นแล้วนะสมใจหรือยัง
แล้วไอ้ครูมันโดนฆ่ามันไม่พูดหรือร้องอะไรเลย
เมทัลคีอ่ะ
ร้องกับผี
นิวคุง
อ๋อ
เลย
ทางนี้นิวคุงทางนี้
จ้า
อ๋อรู้แล้ว
มาเอา
โค้ดมีไว้ทำ
มาเอาไฟฉาย
โค้ดมีไว้ทำอะไรโค้ดมีไว้ไขตู้เซฟนี่เอง
อ้าวโค้ดไม่ได้มีให้คุมเหรอ
อือฮึ
นี่นี่นี่ถ่านอยู่นี่
โอ๊ต
ดีนะพี่ไม่ใช่ขนมนั่นมันเคลิโทส
ไอ้นี่ตบมุกเองด้วยนะ
คุง
อะ
นี่นี่ฐานฐาน
ไหนเหรอโอเค thank you
เออใช่เมื่อเมื่อกี้ใครเก็บกุญแจตู้เซฟไปเอียนนึงอะ มานี่
ผมเก็บท่อคีย์มาครับอยู่ที่
สวัสดี
มา
อ๋อมานี่
เกฮาร์ดสวัสดี
แล้ว
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไอ้
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหมใครใครเป็นกุญแจ
เอ้า
สวัสดี
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้อะ
เปิดไม่ได้โอเคไปกลับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เอ้ยสำรวจให้ทั่วก่อนสำรวจให้ทั่วก่อนมาหนึ่ง
คีย์อะไร
เห็นใครตายป่ะเพื่อน
พาใครมา
โอ้ยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง ให้ตายเลยกดค้างไว้เหมือนกับเหมือนกับผีมันวิ่งนะแต่จริงๆแล้วมันไม่วิ่งเลย โอ้ย
เกิดคดีแหลกเกิดขึ้นเนี่ย
ไป
โอ
ไป
้
กลับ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 ไม่มีอะไรแล้วเป็ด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 
กลับกลับกลับ
เป็ดเป็ด
ฉัน
มันรอ
เป็ดเป็ด
ไม่ใช่กัน
คุณครูมามามา
มันรอฟ้าเดียว
มาแล้วครับ
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกันคุณครูไปไหนแล้วเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงฟักทองอ่ะ
ผีฟักอะ
เอาให้ผมไม่ผมไม่ได้กดไฟฉายมันมันขึ้นขึ้นแบบแบบอย่างเงี้ย
ฟัก
ฮะ
อ๋อ มันไม่รู้ดิน่าจะผีอยู่ใกล้มั้ง
ฮะ เอาหยุดแล้วเว้ย
มันอาจจะมีอาจจะมี
อยู่
อาจจะไฟฉายจะเสียแล้วก็ได้หรือไม่ก็ถ่านใกล้หมด
การแจ้งเตือน อาจจะมีแบบว่าการแจ้งเตือนบอก
ไม่น่าใช่นะผมโดนมาเยอะนะ
เออ
อันนี้คุ้งโดนมาเยอะเลย
ตอนเริ่มเกมผมโดนอย่างเดียว
โอเคคงไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะกุญแจผมกระโดมาเยอะแล้วเนี่ย
ฉันไม่ใช่คนดินที่จะ
พวกคุณต้องปกป้องผมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วางให้ใครมาปั้น
What the
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นิวคุงอยู่ไหนนิวคุงอยู่ไหนนิวคุงเอานิวคุง
มามามาเดิน
เออ
อย่า
What the
นิวคงตายปะ
อย่า
นี่หายแล้วนี่
ไปไหน
เออ
ผีเดินมั่วแล้วเนี่ย
ไม่นิวคุงมานิวคุงไม่ยอมออกประตู
เมื่อกี้นี้ หลบไหนอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเปิดประตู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 
นิวคุงมานี่มานี่ผมผมมาตามผมมา
ช่วยไหนวะนะไปช่วยด้วย
ตามผมมาตามผมมา
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมวิ่งอย่างเดียวนะ
เมื่อกี้เขาเปิดประตูแล้วนิวคุงหันหลังไว้
ตามผมมา
ไปห้องนี้เปิดได้คุณครู
อ้าวคุณนิวไม่ได้หันหลังคุณนิวคุณนิวติดประตู
คุณครูคุณครูห้องนี้เปิดได้
วิ่งหนีแล้วเขียนหันซ้ายอุ๊บโอ้
ไหนไหน
my god ใช่เลย
หาหาหาจุดที่เปิดประตูได้
โอ้ทาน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 
ก่อนจะหายไปไหนแล้ววะ
อ่ะอยู่นี่ฮะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ได้เปิดได้คือคลิกซ้ายแล้วเปิดได้ใช่ไหมครับ
คลิกคลิกขวาคือ
ครับผม
แมรี่นี่ย่องเก่งเหลือเกิน
เปิดได้นะไอ้คลิกซ้ายเออนี่ทางนี้
คลิกซ้ายเปิดได้อย่างเดียวคลิกขวาเปิดไม่ได้
ทางนี้
เปิดไฟฉายเป็นอย่างนี้แล้ว What the hell
คลิกขวาไม่เปิดไฟฉาย คลิกขวานี่เปิดคลิกขวานี่เปิดปิดไฟฉาย
เกิดอะไรขึ้นแล้วใครทัก ใครทัก stream เนี่ยดีจ้า What the hell
ขอทานไฟฉายไปนะโอเค
Hello
อ๋อ
ช่วยจานข้าวด้วยนะเผื่อจานข้าวเป็นกุญแจ
ใช่ใช่ใช่
เช็คทุกอย่างเท่าที่ทำได้
ผมชอบ
ฉันไม่ใช่คนดินที่จะวางให้ใครมาปั้น
เหมือน
เดี๋ยวคุงเดี๋ยวคุง อยู่ไหน
อยู่ข้างๆมั้งนี่ใครวะ
คุณจะรู้ว่าแมปนี้มันกว้างขนาดไหน
เอาอันนี้หลบเอาอันนี้หลบเอาอันนี้
เดี๋ยว
โซล่า
เอาอัน
เบาวันนี้
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
นี้บ้านแกดิ
เดินหลบตู้เสื้อผ้า
เดี๋ยวในตู้เสื้อผ้าไปเข้าไปอัดอัดถั่วดำมันในนั้นไป
<laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวปัก
เออ
ปิด ปิดแม่ง
ตุ้ยกันอย่าบังคับอย่าบังคับ
เอ๊ะ ไอแถบพลังงานของผีเนี่ยมันคือโคดมันคือเพราะโดนแสง ไฟฉายจริงอะ
ใช่
ทำไมรู้สึกไม่ได้โดนแสงไฟฉายแต่แถบมันค่อยๆหายไปเอง
หา
หาย
อะไรอะไรค่อยหายไปเอง
หาย
ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะไปห้องอื่นเถอะ
อ่าฮะ
งอบ
ไปเลยเหรอยังเช็คไม่ทุกทุกโต๊ะเลย
ผมเช็คแล้วอะ
เช็คแล้วยังไงทำไมไม่หยิบไฟถ่านไฟฉายเนี่ย
เอานี่เนี่ยโดมาแล้ว
แล้วเห็นสี่ห้าโต๊ะเนี่ยเราเก็บเต็มเลย
โอ้มันเยอะอย่างนี้นี่เอง
ไปฉายกับพี่อีกแล้วอะไรเนี่ย
ใครทักมาว่าเล่นให้ดุนะครับ
เกิดอะไรขึ้น no
ดีดีมาแต่ฟากอะ
ในตู้เช็คยังจ๊ะ
เช็คแล้ว
ไม่มีหรอกครับเชื่อผมอุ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 
ปะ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 
อ่ะปลดปลดล็อกประตูไหนวะ ว้ามือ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 ช่วยด้วยมือมือ
ประตู
แสดงว่านิวคุงเก็บอะไรเยอะไงเลยเห็นผี
อืม
อ่ะจะ
ผมเก็บมาอุ้ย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 โซล่า
อะไรนะ
ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะซ่อนก่อนแล้วกัน
นู่นโซล่าอยู่นู่น
เฮ้ย
นิวคุงถอย
<laughs>
<laughs> มาแย่เล่นดิ
เฮ้ยห้องนั้นไปได้เหรอเข้าไปเข้าไป
ห้องเก่าห้องเก่า
เวนเอ้ย
ต่อ
ไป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 
ไอ้พวกชั่ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรเลย
แค่ แค่ส่อนไฟแค่ส่อนไฟรอบๆนี่แถบชาร์จก็ค่อยๆลดเองได้ไม่ต้องพึ่งไฟฉายหรอก
แล้วประตูนี้เปิดได้เหรอ อ๋อเปิดได้อยู่แล้ว
เอ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น นั่นโซล่าเดินมาแล้วอย่าอย่าไปทางนั้น
ทางไหน
เออ
เข้าเข้าห้องมากลับเข้าห้องมาโซล่าไปแล้วปิดประตูไอ้โซล่านะ
อันนี้
ปิดปิดปิด
คนยังนั่งอยู่
กูวิ่งเลยนะ
ไป
ไปละดีแล้วจ้ะ
เฮ้ยนิวคุงเปิดได้
มึงเข้ามาดิอีผีบ้าไอ้สัส
อ่าฮะห้องนี้เปิดได้
ไป
กูเปิดห้องไหน
โอเค
เข้ามาห้องทางซ้ายเลี้ยวซ้ายครับ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ข้อเสียของแมรี่คืออยู่ดีๆนอกจากจะเดินช้าแล้วอยู่ดีๆมันก็วาร์ปด้วยตัวเอง
ใช่นี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
ดีแล้วล่ะไม่งั้นแมรี่ก็ได้เปรียบดิ
อืม
เออ
ไฟฉายมันเป็นอย่างนี้แล้วอะไรวะเนี่ยเป็นบ่อยจังวะ
นี่คุณเก็บของเยอะไปแล้ว พี่แจ๊กี่ดอกเหรอ
อยากจะบอกว่าแถบชาร์จเราเต็มแล้วนะ
มี ได้มีดอกเดียวกันครับ
เออ
อืม
กัน เช็คเช็คยังไงมีมีกี่ดอกครับ
ก็ดูด้านขวาบนนะคะผม
ด้านขวา
สองดอกครับ
เอ๊ะ
อุ๊ย
ผมหก
โอ
ไป้มา
ย เวรกรรมให้ให้ต่อต่อต่อให้คนก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วยน้องแป๊บ
ต่อ
ผมมี
เออต่ออีกนะเดี๋ยวเราช่วงนี้เราต้องรีบหาของให้เร็วที่สุด
ให้คน
อ่ะ
ผมมีพี่กิ๊ฟผมมีห้าดอก
โอ้โหทำไมกอนจังไม่โดนผีหลอกทำไมนิวคุงโดนแทนอ่ะ
บวกโค้ดอีก บวก บวกโค้ดอีกหนึ่ง ไม่รู้อะ
รับกรรมไงรับกรรม รับกรรมไป
อืม
รู้สึกห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะผมสำรวจแล้ว
มีแต่ถ่านไฟฉายเต็มเลย
อืม เฮ้ยเนี่ยถามไม่ใช่ ถามไม่ใช่ตรงนี้
อะไรเหรอ
หืม
ถามไป
ใครใครจะเอาคุณครูมีถ่านไฟเริ่มกระพริบยัง
ตายเหอะ แวบ
ไม่ปกติใช้ชีวิตเรื่อย
แวบ
โซล่ามาอย่างวะ
นะ
โซล่ามาอย่าง
จะบ้าตายไม่ไม่งวาร์ปแต่
อุ้ยมีอีกแล้วอะไรเนี่ย มันจะบ่อยไปไหนเนี่ย
อ้าวอ๋อถ้าวาร์ปจะสูญเสียพลังงานด้วยนี่หว่า
ไปไหนกัน
ครับ
ไปไหนกันหมด
ออกมานอกห้องแล้ว
เอาเอา
รอก่อนสิ โอเคทางนี้
ไปทางไหนต่อนะเรามีกุญแจแต่ไม่รู้ไปไขที่ไหนเนี่ยสิ
ใช่
ๆตอนนี้เราต้องดูดู
ลองกดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่นี่ห้องนี้ได้ห้องนี้ได้ เฮ้ย เงียบ เฮ้ย
เดี๋ยวห้องนี้ อะไรเออไม่รู้ได้ยินเสียงคนร้องก็ไปก่อนละ
เออ
ปิด <laughs> ปิดยังไวค่ะ
โอ้เอ้ย แวบ
แม่งเข้าไปปุ๊บโซอ้าวแสดงว่าโซล่าวาร์ปแล้ว สองแบบ
เออเกฮาร์ดมันวาร์ปไปเรื่อยแหละ
พี่อีกแล้วอะไรวะเนี่ยบ่อยจังเลยวะ
โซล่าหายไปแล้วพี่โซล่าหายไปแล้วเข้ามาห้องเดิมเข้ามา
ตอนชาร์จพลังก่อนถึงวาร์ปได้
โอเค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  ไปฉายข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้แหละ ประจำเลย
ใจ ใจเย็นใจเย็น
ห่วยแตกเหลือเกิน
ใจเย็นโยม
แวบ
แมป กูเลยเสียวเสียงแบบโมโซล่าที่ผ่าน
แจ ได้บาคีเหรอ
บาคีอ๋อที่
บาคี
ป้ายที่เขียนที่ไม่เขียนปะคำว่าบาไงไป
เอาแล้วไปหากุญแจอื่นเหรอพี่
สวัส ดีชาวโลกทุกท่าน
แวบ
เออแมปแมปอีกแล้วดูแล้วเสียวเสียง
เสียง
เจอถ่านเต็มไปหมดเลยเราเก็บได้เป็นสิบเลยนะเนี่ย
อุตตะ
เสียง
อุ๊ยตาย
ท่าทาง
คือยังไงเอ่ย
อุตตะเชี่ย
ท่าทางครูจะอยู่กับโซล่านะคะ โซล่าตุ๋ยเลยเอ้ย
<laughs>
ถ้าทางสองคนนั้นจะสนุกสนานกัน
ก็จะใกล้กันมาก
นะ
สวัสดีมีใครอยู่ข้างในไหมฮัลโหลฮัลโหล
แมปอีกแล้วแม่งเสียงเสียง เสียวเสียงแมป
โอเครอดแล้วกู เฮ้ยอากาศเช้านี้ช่างแสนสดใส
โซล่านายจะแวบทำไมอะนายจะปล่อยคุณครูไปทำไม
อืมมันแวบเอง
แต่แวบสิโห
ออกไปเล่นนอกบ้านนะคะ
ตามครูคนเดียวดิอย่ามาตามพวกเรา
อุ้ยมืออีกแล้วอะไรเนี่ย มาบ่อยไปไหน
ไหนมือถ้านิวคุงโดนมือจับให้รีบบอกนะเพราะว่าจะได้วิ่งไปเหยียบให้
อืม
อ่าฮะ
เฮ้ยใช่
อืม
อุ้ย สวัสดีนะเราเอง
พี่กิฟต์
สวัสดี
นั่น
เออใช่เออ
นะเราเองเออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กิฟต์พี่กิฟต์พี่กิฟต์
ไฟกระพริบอีกแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่กิฟต์ได้กุญแจห้องครัวใช่ไหม
อะไรวะเมื่อกี้เห็นจัง
พี่พี่พี่ครูไอ้โซล่าอยู่หน้าประตู
อืมเปิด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 
ไอ้ปัด
เปิด
เออ
ซ่อนซ่อนซ่อน
ใช่
ดัน ดันดัน
มันไม่
ดันก็เปิดออก ดันก็เปิดออก
ดันไป
ไม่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 ห้ามห้าม
เปิด
เออ
เออ
เปิดเปิด
ไม่เปิดยา
เปิดประตูได้ไงวะ
ออกไป
ไม่ทำไมผีไม่ขยับประตูได้มาเนี่ย
รอวับรอวับรอวับ
เปิดเปิดเปิด
รู้นะวับเมื่อไหร่
เปิดจะรู้ไหม
ดันที่ไหนดันอย่างเดียว
ยังไม่รู้ตัวเองเลยจะว้าได้เมื่อไหร่
เอ๊ะมันจอจอเป็นสีขาวอะ
เปิดปล่อยเปิดเปิด
ไม่ ไม่เปิดดูที่ประตูไม่ตายแล้วน่ะ
เปิด
ชิบหายแล้วอย่า
วับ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 
อ๋อ
เปิดเปิดเปิด
ไอ้
เออโหดว่ะ
เกลียดมัน
ผีเปิดประตูผีเปิดประตูสู้อย่างนี้กันในการ์ตูน
เออ
เราเปิดประตูได้เหรอดันดันเอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
เออพี่กิฟต์
เปิดได้แบบคนเลย
พี่กิฟต์พี่กิฟต์
ฮะ
พี่กิฟต์อ๋อต้องสามารถอัปเดตใหม่พี่กิฟต์พี่กิฟต์ได้กุญแจห้องครัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะนู่นห้องนู่นห้องข้างหน้านี่ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเปิด
เปิด เปิดเปิด
ยืนปังยืนพักอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่อย่าไปไม่ได้เดี๋ยวโซล่าจะเข้ามาดิ
เฮ้ยทำไมจอ ทำไมจอมืดเดี๋ยวโซล่าถ้าจะวัด
เดี๋ยวหาของก่อนนะเผื่อมีของเพิ่ม
ฮะ
ว้าไปแล้ว
แน่ใจอ่ะ
จริงเหรอโม้
ทำไมจอทำไมจอสั่นๆวะอันหนึ่งเมื่อกี้
นี่
พี่กิฟต์เอองั้นให้เดียวคุงกับผมดันประตูไว้เดี๋ยวพี่กิฟต์ไปเปิดประตูห้องนั้นนะ ฮัลโหล
โซล่าละ
ดันไปละ
โอเค คุณพี่กิฟต์ไปเปิดประตูห้องนั้น
ห้องนั้นเหรอ
ห้องครัวครับผม
ไฟมันกระพริบอุ้ยมือมือเต็มเลย
อืม
เอา
อ้าวเปิดได้จริงด้วย
มือเต็มเลยอ่ะ What the hell
เหยียบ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 
สวัสดีนะเราเอง
ไปยัง
เหยียบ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 
ไปเอาครัวไหม
เองมาสวัสดี
มาเลยมาเลย
โอเคไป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 กลัวมือมากเลย
เออ
โอ้
สายลมมันช่างโรยลายิ่งนัก
ผ่านนะ
มันขายแล้ววะมันเป็นไร
อย่างฮา
ขอท่าน ท่าน
ผีเปิดประตูสู้กับคน
เออตกลงเขาอัพใหม่เป็นผีเปิดประตูได้ใช่ไหม
โอ้โห แจ้โดเมทัลคี
รู้สึกเขาน่าจะอัพเรื่องนี้ใหม่นานนะไอ้ที่ไอ
อืม
เอ่อเทศกาล อ่านอะไรนะ F เอ่อ
ฮาโลวีน
เดี๋ยวพี่ปูดี
ไม่ใช่
ฮาโลวีน
พี่พี่เอพี่ออยเอ็กคอร์ดฮอตแล้วก็พี่เชฟเขา
ฮาโลวีน
cast อะเกมเนี้ย
ฮาโลวีนไงฮาโลวีนไง
ฮาโลวีน
ฮาร์เอเกอร์
เออ ซึ่งซึ่งเราเห็นเอ่อคุณคุณออยเขาเปิดประตู โดยที่เขาเป็นผี
อ๋อ
อุ้ยทำไมจอมืดเดี๋ยว Plenty Room อ่า
ประเด็นเอ็นคือรู้สึกจะขยับช้าลงเยอะเลย
เดี๋ยวนี่นี่มันห้องห้อง
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปได้
วิ่ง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 
แหวบ
เออ
แล้วทำไมฆ่าได้แต่คุณครูวะ
แก แก
เกิดมาคู่กันไง
เป็นคู่รักแบบว่าอมตะ
วิญญาณอาฆาต
รอดอมตะอะไรฆ่ากันอย่างเดียว
เมื่อกี้คืออะไรก่อนจังคือโซล่าอยู่ข้างนอกเหรอ
เออโซล่าอยู่ข้างนอกแต่แต่แต่รู้สึกว่าโซล่าจะเห็นคุณครูเลยไม่สนใจผม
โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เสียงหัวเราะอย่างสะทุนเลย
หัวเราะสิโรคจิตอะ จะบ้า
บ้าไปแล้ว เป็นผีที่ร้ายกาจมาก
ก็ใช้ความรู้สึกพี่เอกตอนเป็นผีเลย
ใช่ไหม
ทุกคนเราอยู่นี่ทุกคนเราอยู่นี่
อะไรเงี้ย
เหรอ
ทุกคนจะเอ๋เรายังไม่ตาย
เอ๊ะ
ไปลากผีมา
ปลดล็อก ปลดล็อก achievement เยอะเลย
เออ
อะไรวะโหจะให้โซล่าฆ่าแต่คุณครูซะหน่อยจะได้แบบว่าเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพา
เอาเอาครูอยู่นู่น
ฆ่าก็เสียหัวใจสิจ๊ะ
อยู่ดีก็พาวาร์ปเองอ่ะ
ครูอยู่นี่
สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดี
ไม่ใช่กุญแจ
สวัสดีสวัสดี
คุณนี่
ไม่ใช่
คุณแจ๊ดจบอยู่อยู่ไหนวะ
กุญแจบาร์อยู่กุญแจบาร์อยู่กับศพนิวคุงนี่
ต้องไปเอาก่อนอ่ะ
ใช่ศพผมอยู่ไหน
ศพอยู่ไหนไม่รู้
คุณครูเกลือเลย
เอ๊ะ มีเราบักด้วยดูเราบักเลย
ศพ
เราบัก
ไหนนะอยู่ทางไหน
ถ้า ถ้าเกิดจำไม่ผิดก็อยู่ทางนี้แหละทางนี้ทางนี้
ระวังการต่อสู้อาจจะมีการตายเกิดขึ้นได้
อ่า โซล่าไหนอ่อยให้คนบ้างดิวะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะแต่อยู่ดีๆมันก็วาร์ปเองเราไม่ได้กดเลยนะช่วงนี้
ตีนใคร ตีนใครตีนใครตีนใคร
ตีนใคร
ตีนใครเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูเปิดเอง
ถามพี่เปิด
ตีนตีนพี่กิฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วดูนี่อะไรเนี่ย
ผมตายแถวๆนี้
ศพ นี่คืออะไร
ไงนี่ศพในคุง
ทำไมฉันเห็นตัวฉันบั๊กอ่ะ
ศพในคุงอยู่นี่
นี่ไง
โอ้โซล่าไม่วิ่ง
นี่ไงของเต็มเลย
เดียว ค่ะ
ผีแอบผีแอบในตู้เสื้อผ้าได้ไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยนี่แสดงว่าโซล่าอยู่
จะไปแอบทำไม
แสดงว่าโซล่าอยู่ห้องถัดไปออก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 
ไปห้องไหนห้องบาร์ที่บาร์
ออกออกเร็วๆออกมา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 
อืม
อยู่แล้วนะครับ
หลบหลบหลบอยู่ในความมืดที่แสนโหดร้าย
คิดว่าตูไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอ
อาจารย์โอ้สวัสดีเพื่อน
ห้องบาร์
ไม่ต้องเจอกัน
บาร์หาป้ายครับว่าบาร์ หาป้ายครับว่าบาร์
อ่าฮะ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
นู่นนู่นห้องบาร์อยู่นี่ห้องบาร์อยู่นี่ห้องบาร์อยู่นี่
ไอห้องนี้ใช้ได้ห้องนี้
อุ้ยอุ้ยมือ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 ผมเห็นมือผมเห็นมือ
ใครก็ได้
ด้วยรอด้วย
ห้องนี้เปิดได้ห้องนี้เปิดได้
ช่วยด้วยเห็นมือช่วยด้วยเห็นมือ
ห้องนี้เปิดได้
ตอนนี้ไปได้โอเคครับ
เหรอ โอเคโอเค
ครับไปรอผมด้วยรอผมด้วยผมกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาถ้ายังมองปิดไปจ้ะ
ปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเดี๋ยวนี่มันห้อง
มัน มันจะแวบทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันห้องเดิมนะพี่ห้องที่มาเก็บนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ
อ้าว
ไปไป
ที่ล็อกได้นะ
สวัสดีนะเราเอง
เราไปห้องบาร์กันเถอะไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีนะเราเอง Everybody โจ
เออ
โซลาเกเกเกหาด
ไปก็ได้เปิดให้หน่อย
มาตุยได้ไหมโซลาเก
อยากให้ไปหาเลย
ห้องห้องห้องบาร์ด้านหน้าพี่นี่ห้องห้องบาร์ด้านหน้า
อือฮึ
ชื่อห้องครัวเธอหน้า
นี่ห้องบาร์
เลอนี่ไงนี่ไง
โอเค เปิด
เปิดไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เข้าไป เจออะไรหรือเปล่าอุ้ยนั่นอะไรเอ่ย
ไปยัด
อุ้ยแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทาน
ห้องนี้ใครเปิดได้ลองมาเปิดดิ
อืม แวบแวบ
เอ้ยวิ่ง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 
เปิดได้เปิดได้
แวบแวบตา
วิ่ง เออ
ไม่
โซล่ามันช่างโหดร้าย
โอ้ยเห็นหน้าตัวเองแล้วแม่งหลอนว่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยทำไมเราเห็น